นางศิริรัตน์ ยอดโตมร รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม สถานที่ทำงาน โรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม เลขที่ สี่สี่สาม แขวงหนองแขม เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตหนึ่ง เกิดวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า วันเริ่มรับราชการ หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมเวลารับราชการ สามสิบ ปี นับถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สอง จังหวัดกระบี่ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนของท่อมราชรังสรรค์ จังหวัดกระบี่ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอำมาตย์พาณิชนุกูล จังหวัดกระบี่ จบปริญญาตรี เอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูสงขลา จบปริญญาโท เอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่ครูสอนโรงเรียนบ้านมะม่วงเอน จังหวัดกระบี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนโรงเรียนพิทยาลงกรณ์พิทยาคม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนโรงเรียนวัดรางบัว จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนโรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณพลับพาพิทยาคม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาวรคุณ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมวัดหนองแขม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาจากครุสภา ได้รับรางวัลครูผู้มีผลงานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากครุสภา เขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ได้รับการคัดเลือกเป็นรองผู้อำนวยการดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลโครงการปิยชนคนการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรการศึกษา กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้นำการบริหารจัดการสถานศึกษาดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะบุคลากรดีเด่น ของสมาคมผู้ปกครองและครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเสมาพิทักษ์ระดับดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกรุงเทพมหานคร